สวัสดี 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 สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ครับ ชาวออโธศิริราชทุกท่านครับ ในวาระดิถีปีใหม่ 2568 นี้นะครับ ปีนี้ผมคิดว่าพวกเรามาร่วมภาคภูมิกันต่อนะครับ ในสิ่งที่พวกเราทำดีทุกอย่างกันมาแล้ว เราจะทำให้ดียิ่งขึ้น เพื่อภาควิชาของเรา เพื่อศิริราช เพื่อประเทศไทยและเพื่อสังคมโลกใบนี้นะครับ ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง มีพลานามัยที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วพวกเราไปด้วยกัน ผมภาคภูมิทุกคนเลยครับ ที่เราร่วมมือร่วมใจกันทำให้เกิดความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ และเราจะก้าวกันต่อไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุขกาย
สุขใจ
ปราศจากโรคภัย
สมหวังทุกสิ่งค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ในปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนในภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัด ประสบแต่ความสุขสบายใจคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ 2568 เย้
สวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะ อาการเหนื่อยตา อาการวิงเวียนและปวดคอบ่าไหล่ขอจงหายไป สวัสดี
ปีใหม่ 2568
ขอให้บุคลากรภาควิชาศัลยศาสตร์ ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัดทุกท่าน มีความสุขประสบความสำเร็จ สมหวังทุกประการค่ะ
แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆนะคะ
ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีงูเล็กนะคะ
สวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะ
ขอให้ปีใหม่นำพาความสุข
สุขภาพแข็งแรง
สมหวังดังใจ
การงานก้าวหน้าอย่าก้าวหลังนะครับ
สวัสดีปีใหม่ 2568 ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ ไร้โรค ไร้ภัย สุขสมหวังในทุกสิ่งนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2568 เย้